สวัสดีครับ สวัสดีเช้าเช้าวันอาทิตย์วันนี้ หวยฮานอยเด็ดๆสูตรพ่อครูค้ำคูนพารวยย้อนมาพบกับสมาชิก FC ทุกท่าน อีกครั้งอีกรอบแล้วนะครับ หวยฮานอยเด็ดๆเริ่มจะมีอาการป่วย หรือว่าสูตร ผันผวนอีกแล้วนะครับ หลังจากที่2 วันติดๆเลย ไม่สามารถ ประสบผลสำเร็จได้ไม่สามารถ เข้า ตาม ที่เคยเข้ามา ตลอดนั้นรู้สึกว่าผิดปกติมา2 วันแล้วนะครับ จะคุยเรื่อง เกี่ยวกับ การวางแนวทางและการนำ ตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับ พ่อครู จะ เล่าถึง ความแปลกหรือว่าความเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ช่วงหลังมานี้พ่อครูได้นำตัวเลข สูตรฮานอยเด็ดๆของพ่อครูเองไปเสี่ยงโชค หวยฮานอยเด็ดๆทุกวัน ติดต่อกันมาได้2 วัน นะครับ 2-3 วัน 2 วันปรากฏว่า สูตรมันหงายท้องปางงางเลย สมาชิกทุกท่านมีความเห็นว่ามันจะเกี่ยวกับ พ่อครู ไปตัดโชคตัดดวงหรือเปล่านะครับเพราะว่า โชควาสนาของพ่อครูนี้ไม่เคยถูกหวยมาเป็นระยะเวลานานแล้วนับปีแล้วนะครับ นักคำนวณคนอื่นๆคน ช่องใหญ่ๆที่เขาทำกันอยู่เขาก็นำแนวทางของตัวเองไปเสี่ยงโชคกันทั้งนั้นนะครับ มีน้อยคนมากที่จะไม่ <coughs> นำตัวเลข นำแนวทางเลขของตัวเองไป เล่นเองหรือว่าไป เสี่ยงโชคเองนั้นก็มีอยู่จำนวนน้อยนะครับที่จะไม่เล่น ที่จะไม่ นำแนวทางของตัวเองไปออก เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยตัวเองนะครับ ส่วนพ่อครูนั้นก็ทดลองดูมาแล้วหลายครั้งนะครับรู้สึกว่าใน การที่นำตัวเลขตัวเองนั้นไปเสี่ยงโชค หรือว่าไปเล่นเองนั้น มันรู้สึกแปลกๆมานานแล้วนะครับพอเรานำไปเล่นแล้วนี่ มันรู้สึกว่ามันจะผิดปกติ ตัวเลขในงวดนั้นๆมันจะไม่ค่อยมาเลยไม่ทราบเป็นเหตุผลประการใดนะครับ แต่พ่อครูมีความคิดเห็นว่ามันน่าจะเกี่ยวกันจริงๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะไปเป็นตัวตัดโชคตัดดวงหรือไม่นั้น ตรงนี้คือความเข้าใจของพ่อครูนะครับ เพราะว่าพอสังเกตดูว่าหลายๆวันที่เคยทำมาไม่เคยได้เข้าไปนำโชคลาภที่ตัวเองทำขึ้นที่คำนวณขึ้นนะครับ ไปปักเสี่ยงดวงด้วยตัวเองนั้น ก็รู้สึกว่ามันมาด้วยดีโดยตลอดนะครับ แต่พอตัวเองมานำข้อมูลไปจัดเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทีไรนั้น รู้สึกว่ามันจะผิดปกติทุกครั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่เรานำข้อมูลไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็สืบเนื่องมาจากว่าเราก็อยากจะได้เหมือนกันกับท่านทุกคนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะแบ่งให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำแล้วเราก็ต้องนำข้อมูลของเราไปเสี่ยงโชค หรือว่าไปเล่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูข้อมูลเขาไม่มีใครที่เขาจะให้แบ่งปันโชคกับเราได้นะครับ เพราะว่าอาศัยการเสี่ยงโชคของใครของมันนะครับ เพราะฉะนั้นใครๆก็อยากจะได้นะครับ ที่พ่อครูทำพ่อครูก็อยากจะได้เหมือนกันกับทุกท่านนะครับ แต่พอสังเกตดูไปได้ทีไรนี่มันรู้สึกว่ามันจะสูตรมันตัวเลขมันจะหงายท้องปางงางทุกทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขยาดแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้นำข้อมูลตัวเองไปเสี่ยงโชคอีกแล้วนะครับ จะปล่อยให้สมาชิกทุกท่านนำข้อมูลไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามความชื่นชอบของใครของมันก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าบุญชะตาโชควาสนาจะพาพ่อครูไปในงวดไหน ก็สุดแท้แต่มันจะเกิดเหตุปาฏิหาริย์ขึ้นกับตัวเองนะครับ เพราะนั้นก็เลยนำเกร็ดข้อมูลตรงนี้มาเล่าให้สมาชิกทุกท่านฟังนะครับ อาจจะเป็นเพราะดวงของเราไม่มีก็เลยพอนำข้อมูลไปจัดไปเล่นทีไรนี่มันจะไม่ประสบผลสำเร็จทุกที เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปพ่อครูก็คงจะต้องหันหลังให้สักระยะหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่คือความรู้สึกในความคิดลึกๆของพ่อครูเองนะครับ ต่อจากนี้ไปก็เริ่มดูแนวทางของวันนี้ไปจนถึงยาวๆไปเลยนะครับหวยไม่ว่าหวยแนวทางใดๆนี้พ่อครูจะไม่ทำการนำข้อมูลตัวเองไปเล่นอีกแล้วนะครับ ไปเสี่ยงโชคเองอีกแล้วนะครับ ขอมอบโชค ในทุกแนวทางให้สมาชิก FC ทุกท่านนำไป ทำการเสี่ยงโชคกัน ขอให้ทุกท่านมีความโชคดีกันทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับ นี่คือความ รู้สึกนึกคิด ในส่วนตัวของพ่อครูนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับวันนี้ก่อนที่จะเข้าไปดูข้อมูลหวยฮานอยเด็ดๆนะครับคำเตือนประจำช่องนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นคู่มือให้ ทุกท่านนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนและไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกประเภทนะครับ ข้อมูลนี้เป็นการคำนวณไว้ล่วงหน้าเพื่อให้ทุกท่านนำไปเปรียบเทียบกับผลสลากรางวัลที่จะประกาศผลนะครับว่ามันจะตรงตามกับแนวทางที่เราทำไว้หรือไม่นะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดรับชมเพื่อความสาระและบันเทิงนะครับ และใช้วิจารณญาณในการรับชมในทุกๆครั้งก่อนที่ท่านจะตัดสินใจนะครับนำข้อมูลไปเลือกใช้ในด้านใดด้านหนึ่งก็ขอให้พิจารณาให้ ถ่องแท้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับไม่รับประกันไม่ฟันธงนะครับว่าหวยจะมานะครับเป็นการคำนวณ ผลไว้ ล่วงหน้า เท่านั้นนะครับ นี่คือคำเตือนประจำช่องนะครับต่อมาเราก็มาดู ข้อมูลกันเลยนะครับเมื่อวานนี้ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ได้วางตัวเลขไว้แบบนี้ครับ วางตัวเลขไว้แบบนี้ เรียนสมาชิกทุกท่านนะครับเรียนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ วิธีการดูในช่องนะครับ สมาชิก หลายท่านเคยคอมเมนต์มา ติชมในข้อมูลใน การเขียนตัวเลขนะครับจริงๆแล้วพ่อครูไม่ได้เขียนตัวเลขเลยนะครับเต็มหน้ากระดาษเลยนะครับ เต็มหน้ากระดาษเลยแต่ เป็นข้อแนะนำให้สมาชิกทุกท่านนะครับให้ พอเปิดเข้ามาดู ช่องแล้วให้ท่านนอนตะแคงเครื่องลงนะครับนอนตะแคงเครื่องโทรศัพท์ของท่านนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหมุนโดยอัตโนมัตินะครับหลังจากที่ท่านนอนตะแคงเครื่องแล้วท่านก็มาดูทางด้าน แนวนอนนะครับของเครื่องโทรศัพท์ ท่านก็จะ พบกับตัวเลขเต็มหน้าจอเลยครับ ตัวใหญ่ชัดเจนขึ้นนะครับนี่คือวิธีดูข้อมูล ของ หน้าจอโทรศัพท์นะครับ จะได้ตัวใหญ่ตัวชัดเจนขึ้นนะครับ จริงๆแล้วพ่อครูไม่ได้เขียนตัวเล็กนะครับเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอีสานก็บอกว่า3ตัวปนอิ่มนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดใดก็เบิ่งเอานะครับ มันบ่ตัวน้อยนะครับ ตัวใหญ่จริงๆนะครับ ตัวเลขนี่จะใหญ่เต็มจนเต็มหน้ากระดาษ A4 นะครับ ไม่ตัวเล็กเลยนะครับ หลายท่านที่คอมเมนต์มาก็พ่อครูก็เข้าใจว่าเป็นวัยสว ใน วัยเดียวกันกับพ่อครู นะครับ วัยสวก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ การชัดเจนของสายตามันไม่คงที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ มาดูข้อมูลของเมื่อวานนี้นะครับหวยฮานอยเฉพาะกิจวางเลขวิ่งรูดไว้ที่8กับ6นะครับ ปรากฏว่า ตัววิ่งรูดไม่มานะครับ ตัวคู่เจาะก็ไม่มีนะครับ3ตัวบนออก1 2 5 2ตัวล่างออก2 2เลขเบิ้ลนะครับ ก็คิดว่ามันจะไปแล้วก็ยังอยู่นะครับ เลขเบิ้ลเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลเลขหามก็ยังมีอยู่นะครับ รอบพิเศษมาวางไว้ที่วิ่งรูดที่7ตัวเดียวนะครับ ก็ปรากฏว่า7ก็มาที่ ออก2ตัวล่างที่37นะครับ เมื่อวานนี้ครับ ส่วนคู่เจาะในนี้ มีแค่38นะครับ เฉียดแต้มเดียวนะครับ ไม่เข้านะครับ รอบฮานอยปกติวิ่งรูดไว้ที่7กับ4นะครับ จริงๆแล้ว ใน ความคิดข้อคิดเมื่อวานนี้ว่าจะวาง4นะครับ แต่ทีนี้ก็ ใจมัน ไปมองเห็นไป สังเกตดูตัวแนวทางของตัวเลขตัววิ่งเนี่ย มันชนกันทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นี่มันจะชน7ชน4ชน3กันทุกสูตรนะครับ ก็เลยจัดให้7ตัวเดียวนะครับ ไหลยาวๆเมื่อวานที่ปรากฏว่ามันก็มาแค่2รอบนะครับ วิ่งรูดที่7กับ4ก็มาที่4ตัวรองนะครับ ตัววิ่งรูดไม่มานะครับ ส่วนรอบ VIP เมื่อวานนี้ก็ ตัววิ่งรูดวางไว้ที่5กับ7นะครับ เน้นที่5ก็ปรากฏว่ามาที่7ตัวรองเช่นกันครับ สูตรเมื่อวานนี้หงายท้องปังงางก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านที่ เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆก็ต้องขออภัยไว้เป็นอย่างมากนะครับ โอ้ยยุงเยอะ สวนหลังบ้านยุงเยอะนะครับ วันนี้ มาดูแนวทางของหวยฮานอยเด็ดสูตรพ่อครูค้ำคูนพารวย โดยช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยจะนำพา สมาชิก FC ทุกท่านเข้าไปดูแนวทางของวันนี้กันนะครับ วันนี้ จัดทำข้อมูล ไม่ทันนะครับ จะ ลงเป็น หวยเร่งด่วนไปเลยนะครับ รายละเอียดในช่องจะไม่ลง เยอะเหมือนทุกวันนะครับจะไม่ลง ยาวๆเหมือนทุกวันนะครับ เขียนชื่อช่องก่อนนะครับ ชื่อช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ ท่านใดชื่นชอบในแนวทางถ้ายังไม่กดติดตามช่องก็ เชิญกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยนะครับเผื่อรับทราบข้อมูลต่างๆนะครับเมื่อวานนี้ทำหวย สูตรรัฐบาลไทยทั้งวันนะครับ ปรากฏว่าคลิป แรกคลิป ต่อไปจะวางเป็นคู่ เป็นคลิปสรุป2ตัว ล่างของสูตรรัฐบาลไทยเป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อครูจะมีรายการไป ตลาดนะครับหาซื้อกับข้าวหลังจากทำคลิปนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อาจจะไปตลาดสายๆหน่อยนะครับรอ ช่วงตลาด จะเลิกใกล้ๆจะเลิก ถึงราคาทุกอย่างจะได้ถูกลงนะครับ หวยฮานอยเด็ดๆ วันนี้วันที่10แล้วนะครับ เดือน3 พ.ศ. 67ครับ นี่คือข้อมูลของหวยฮานอยเด็ดๆนะครับวันนี้ มาแบบเวลาเร่งรีบเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพวกพนักงานในบริษัทก็จะเริ่มเข้าสถานที่ทำงานแล้วนะครับ มาดูฮานอย เอาเลข จัดเลขวิน จัดเลขวินให้ก่อนดีกว่านะครับจัดเลขวินชุดวินก่อนดีกว่านะครับ ชุดวินนี้นะครับ สมาชิก ท่านใดชื่นชอบก็จับ3ตัวในนี้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เคยลงมาช่วงแรกๆก็ เข้ากันแบบดีมากเลยนะครับช่วง แรกๆที่วางสูตรนะครับช่วง หลังๆมาก็รู้สึกว่า จะเริ่มขี้เกียจ หรือเปล่านะครับ วิน468 2 3 ชุดวิน มันมี5กับ9อีกตัวหนึ่ง จะเลือกเอาตัวไหนดี เลือก5ดีกว่านะ FC นะนี่คือเลขชุดวินนะครับ ชุดวินจับคู่ในนี้เลยนะครับจับไขว้กันเลยนะครับชอบ2ตัว3ตัวก็จับในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อครูจะมีการ จัด ชุดวินให้ ตามสูตรนะครับ เดี๋ยวจะจัดชุดวินให้ตามสูตรครับขอ ขีดตีเส้นก่อนนะครับ ยุงก็เยอะ ต้องขออภัยในการ ช้าข้อมูลจะช้า หรือว่า เขียนข้อมูลช้าหน่อยนะครับเพราะว่าสายตาไม่ดีนะครับ สายตาไม่ดีไปไม่ไหวเลยก็ต้องจ้องอยู่นานนะครับกว่าจะเขียน ลงจุดแต่ละจุดได้นะครับ สายตาพ่อครูก็วัยสวก็เป็น เรื่องปกติธรรมดาแบบนี้แหละครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นวัยสวก็ ให้ทำใจเผื่อต้อนรับเขาด้วยนะครับ วัยและสังขารของมนุษย์เรามันก็ ร่วงโรยทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ เหมือนต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าสัตว์ทุก ชนิดทุกประเภทในโลกนะครับล้วนเป็นอนิจจัง ก็คือ เสื่อมโทรมไปตามสภาพนะครับเสื่อมโทรมไปตามสังขารและวัยของ สิ่งนั้นๆนะครับตัววิ่งรูดวันนี้จะวางไว้ที่4กับ3เลยครับวิ่งรูดในแต่ละรอบวันนี้นะครับให้4กับ3ไหลยาวๆนะครับ ส่วนจับคู่2ตัวบน2ตัวล่างจะวางให้ที่2 3โอ้2 8 2 6 2 4 4 8 6 8 34 36 38 เมื่อวานนี้ลุ้น 38 ทุกรอบนะครับ ปรากฏว่าไม่มาครับ วันนี้ตามใหม่นะครับ 38 ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น 46 46 นะครับ มาดูชุดกันหรือชุดระวังกันนะครับ วันนี้ชุดกันหรือชุดระวัง คือเลขเด่นนอกสูตรนะครับ เลขเด่นนอกสูตรนี้นำเข้ามาจับประกบคู่กันกับเลขในสูตรนะครับ ระวังนี้ เข้า มาโดยตลอดนะครับ เข้ามาโดยตลอดมาช่วง2วันให้หลังมานี้นะครับ เริ่มจะผิดปกติ นะครับ เริ่มจะผิดปกติ ไปมากเลยนะครับ เหมือนดังที่พ่อครูได้ เล่ารายละเอียด เกร็ด เล็กเกร็ดน้อยใน ส่วนที่ พ่อครูได้นำข้อมูลไป เสี่ยงโชคเองนั่นแหละครับมันจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะ ที่ทำให้ ตัวเลขผันผวนนะครับก็เป็นอีก อย่างหนึ่งพ่อครูก็เคยได้อธิบายไว้อยู่เหมือนกันว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ ควรระวังตัวเลขจะผันผวนก็ ยังมีความ น่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับ437คือชุดโต๊ดนะครับ437ต่อมาก็คือเลข534 036นะครับ นี่คือข้อมูลของวันนี้นะครับข้อมูลแบบ ง่ายๆเลยวันนี้นะครับวัน นี้มาดูตัวเลข ชุดวิ่งชุดรูดนี้ วางไว้ที่3กับ4นะครับวางไว้ที่3และ4 3และ4นี้จะ เน้นตัวนี้เลยนะครับ เน้นตัวนี้เลย วิ่งรูดวันนี้น่าจะไหลยาวๆได้นะครับ ส่วน3นะครับ3ก็จับประกบคู่กันเลยนะครับจับประกบคู่กัน ก็ชุดแรกจะมีอยู่ ถ้าเป็นชุดติด4ก็จะมี เด่นที่2 4เด่นที่2 4เด่นที่3 4นะครับเด่นที่2 4 3 4เด่นที่4 6นะครับนี่คือชุดเด่นที่ ติดเลข4ยาวๆนะครับ4 6แล้วก็4 8 3 4 4 6 4 8 2 4 3 4 4 6 4 8 2 4นี่คือชุดวางชุดเด่นนะครับ ส่วนชุด3ตัว ชุดตัวเลขระวังนะครับให้ระวัง ชุดที่37 45นะครับ ชุดระวังจะเป็นชุดเด่นที่ชุดนี้นะครับ ส่วน3ตัวก็ให้ เน้นชุดนี้ เน้นที่ติด3กับ4เลยนะครับชุด2ตัว3ตัวนี้เน้นอยู่ที่3และ4เป็น ชุดที่ จับประกบคู่ทั้ง2ตัวและ3ตัวนะครับนี่คือชุด ฮานอยเด็ดๆประจำวันนี้นะครับ ฮานอยเด็ดๆประจำวันนี้จะมีข้อมูล อยู่ดังนี้นะครับนี่คือชุดระวังนี้จะตีกรอบไว้ให้เป็นส่วนของเขาต่างหากนะครับ เป็น สัดส่วนอีกต่างหากคือชุดระวังนะครับ ชุดระวังนี่ก็มาดี โดยตลอดนะครับ แต่จะมาเริ่มสะดุดเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรมาก็ดูแล้วถ้าหลายๆคนที่เคยติดตามนะครับก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่า สูตรนั้นไม่เคยขี้เหร่เลยนะครับ จะเริ่มมาขี้เหร่หรือเกเรก็ตรงตอนที่2 วัน 3 วันให้หลังผ่านมานี่พ่อครูได้นำข้อมูลไปปักเองทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ทำก็ไม่ได้นะครับก็เหมือนกับทำเลือกสวนไร่นาก็เช่นเดียวกันนะครับ